สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นเช่นเคยนะครับแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านเพชรเสรีนะครับผมเนาะจำชื่อไว้ดีๆนะครับผมเนาะเวลาพูดคุยกับผมเนาะแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านโมเดิร์นเพชรเสรีเนาะก็คือแบบบ้านเพชรเสรีนะครับหน้าบ้านกว้าง7เมตรลึก12เมตร50นะครับผมเนาะ นะครับตรงนี้นะ นะครับผมมีทั้งหมด3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงแล้วก็1ระเบียงนะครับผมฐานบ้านตรงนี้สูง70เซนนะครับผมค่อนข้างสูงเลยนะครับผมเนาะมีทั้งแบบเสาสำเร็จแล้วก็เสาหล่อกับที่นะครับพี่ๆ FC สามารถแจ้งผมได้นะว่าต้องการเสาแบบไหนนะครับผมมีความแตกต่างกันนะครับผมเนาะก็แจ้งความประสงค์ให้ชัดเจนนะครับผมเนาะ แบบบ้านหลังนี้เป็นหลังคาโมเดิร์น2 step นะครับผม step บน แล้วก็ step ที่2ก็คือ step ล่างครับ step บน step ล่างก็คือตรงนี้เนาะจะเป็นมี1 step ก็คือ1ขยักนะครับเขาเรียกว่าแบบบ้านโมเดิร์น2 step 1ขยักนะครับอันนี้เรียกตามผมนะครับผมนี่คือเรียกให้เขาเข้าใจตรงกันหลายๆคนอาจจะเรียกอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ในที่นี้เราเรียกกันแบบนี้ก่อนเนาะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมเนาะ นะครับ เป็นเสาสำเร็จแล้วก็เสาหล่อกับที่นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากรู้ว่า แบบบ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะครับก็จับคูณง่ายๆนะ7คูณ 12.5 นะครับก็จะเป็น 87.5 ตารางเมตรนะครับแบบบ้านหลังนี้นะ 87.5 ตารางเมตรนะครับผมเนาะ นะครับผมเนาะนี้ผมจะให้ดูซ้ายขวาหน้าหลังไปดูพร้อมๆกันก่อนนะครับว่ารูปร่างหน้าตานั้นเป็นแบบไหนนะครับผมอันนี้เป็นงานตกแต่งนะครับติดตั้งบัวแล้วก็หินทรายหรือจะเป็นกระเบื้องนะครับผมเนาะ อันนี้เป็นบานกระทุ้งนะบานยาวด้านหน้าเป็นบานกระทุ้งนะครับผมแบบมีขนาดให้นะครับอยู่ในแบบนะครับว่าหน้าต่าง กว้างยาวสูงเท่าไหร่นี่มีบอกให้นะครับผมอันนี้เป็นหน้าต่างห้องนอนนะครับห้องนอน1ห้องนอน2นะครับผมเนาะก็ จะเป็นหน้าต่าง บานเลื่อนนะครับผมเลื่อนสลับนะซ้ายขวานะครับนี่เป็นบานเลื่อนสลับนะครับผมเนาะอันนี้เป็นของห้องครัวนะครับเนาะห้องครัวมี2ด้านนะครับ2บานนะครับอันนี้ก็จะเป็นบันไดทางลงหลังบ้านนะครับผมเนาะ ตัวนี้เป็นห้องนอนที่3นะครับแล้วก็งานตกแต่งหินทรายแล้วก็บัวปูนนะครับผมเนาะ ส่วนสีแล้วแต่พี่ FC นะครับว่าอยากจะ ใส่สีแบบไหนนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่1ห้องน้ำที่2นะครับเนาะจะมีบานกระทุ้งอยู่นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมปิดโครงหลังคาลงนะครับให้พี่ FC นั้นได้ดู แบบแปลนนะครับว่าแปลนพื้นนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับห้องน้ำห้องนอนนั้นอยู่ในส่วนไหนนะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามนะ0984804500นะครับผมเนาะ ห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอนที่3ห้องครัวห้องน้ำ1ห้องน้ำ2แล้วก็ห้องโถงระเบียง นะครับเนาะนี่คือแบบแปลนนะครับ ตำแหน่งของห้องแต่ละห้องนะครับอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูขนาดของห้อง แต่ละห้องนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะอ่ะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับระเบียงนะครับผมเนาะระเบียงนะครับหน้าบ้านกว้างนะครับเนาะตรงนี้เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับ3.50 เมตรนะครับผมแล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่2.20 เมตรนะครับผมเนาะเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะ2.20 เมตร ขนาดของระเบียงก็คือ 3.5 คูณ2.20 เมตร นะครับผมอันนี้เป็นเหล็กงานตกแต่งนะครับเนาะมีเป็นเสาโชว์นะครับผมเนาะ เข้าไปนะครับก็จะเจอกับประตูบานใหญ่ก็คือประตูหน้าบ้านนะครับเป็นบานเลื่อนสลับนะครับซ้ายขวาเป็นบานฟิกไว้นะครับก็เลื่อนสลับตรงกลางเปิดออกแบบนี้นะครับเปิดออกแบบนี้ นะครับผมเนาะเข้ามาจะเจอกับห้องโถงนะครับห้องโถงจะมีขนาดอยู่ที่4.80 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่4.80 เมตรนะครับในห้องโถงก็จะมีหน้าต่าง1บานนะครับในนี้บานแบ่ง4นะครับซ้ายขวาจะเป็นบานฟิกนะครับเราก็เลื่อนสลับตรงกลางเหมือนกับประตูหน้าบ้านเลยนะครับผมเนาะ นะครับ นี่เป็นประตูเข้าห้องนอนที่1ห้องนอนที่2ห้องนอนที่3อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็นโถงทางเดินเนาะทางเดินตรงนี้นะครับ จะกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับผมเสาตรงนี้ถึงเสาตรงนี้นะครับอยู่ที่2เมตรนะครับผมเนาะอ่ะผมพาไปดูทีละห้องนะครับผมเนาะเข้าไปดูที่ห้องนอน1ก่อนดีกว่า ประตูทางเข้านอนห้องนอน1อยู่ตรงนี้นะครับเข้ามานะครับก็จะเจอขนาดห้องนะครับมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรเช่นเดียวกันนะครับมีหน้าต่างทั้งหมด3บาน2ด้านเนาะ บานที่1บานที่2แล้วก็บานที่3นะครับด้านที่1ด้านที่2นะครับผมเนาะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับห้องนอนเนาะก็สามารถปรับเปลี่ยนหัวนอนนะครับแล้วแต่พี่ FC อยากจะปรับเปลี่ยนไปทางไหนนะครับเอาตามความชอบแล้วกันเนาะนะครับผมเนาะอ่ะออกมานะครับมาห้องนอนที่2นะครับนี่คือประตูทางเข้าห้องนอนที่2ครับเข้ามานะครับประตูห้องนอนที่2เปิดมาปุ๊บนะครับจะเจอกับขนาดห้องนะครับ3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับแต่นะครับ ในห้องนอนที่2จะมีหน้าต่างบานเดียวนะครับผม1บานแล้วก็1ด้านนะครับคือตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับผมเนาะ จะแตกต่างกันนะค่อยๆดูนะครับว่าเหมือนกับครอบครัวเรานะครับถ้าเราสร้างบ้านหลังนี้เราจะนอนห้องไหนลูกนอนห้องไหนพ่อแม่นอนห้องไหนนะครับลองค่อยๆเลือกชมดูนะครับผมเนาะอ่ะ ไปต่อห้องนอนที่3นะห้องนอนที่3นั้นอยู่ตรงไหนจะอยู่ตรงนี้นะครับเนาะอยู่ตรงนี้นะประตูเข้าห้องนอนที่3นะครับห้องนอนที่3จะมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3.50 เมตรนะครับห้องนอนที่3นะครับสามารถทำเป็นห้องน้ำในตัวได้นะ เปรียบดูเข้ามาฝั่งนี้นะครับได้ส่วนหนึ่งเนาะสรุปก็คือจะมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับผมเนาะออกมานะครับมาในส่วนของห้องโถงตรงนี้นะครับตรงโถงตรงนี้นะครับผม ห้องน้ำที่1ห้องน้ำที่2นะครับเป็นประตูทางเข้าเนาะไปดูห้องน้ำที่1ก่อนแล้วกันนะครับผมห้องไหนห้องนี้ห้องนี้นะครับผมเนาะ ห้องน้ำที่1นะครับจะมีขนาดอยู่ที่2เมตรคูณ2.30 เมตรนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้2.30 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2เมตรนะครับผมเนาะจะมีหน้าต่างบานกระทุ้ง1บานนะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็น ฝักบัวนะครับท่อน้ำทิ้งนะครับชักโครกสายฉีดชำระแล้วก็ อ่างล้างหน้านะครับผมเนาะไปดูห้องนอนไม่ใช่ห้องนอน <laughs> ไปดูห้องน้ำที่2นะครับห้องน้ำที่2จะมีขนาดเล็กกว่าห้องน้ำที่1นะครับผมประตูอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับ ห้องน้ำนะครับ2เมตรคูณ2เมตรนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้2เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2เมตรเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะก็จะมีครบเหมือนกันนะครับฝักบัวนะครับชักโครกสายฉีดชำระแล้วก็อ่างล้างหน้านะครับแต่จะอยู่การติดตั้งจะอยู่คนละที่กันแค่นั้นเองนะครับผมเนาะอ่ะไปดูต่อนะครับ ไปดูห้อง ครัวนะครับเนาะห้องครัวนะครับผมห้องครัวนะครับ จะเป็นประตูบานสไลด์นะครับเพราะว่าเพื่อประหยัดพื้นที่นะครับเนาะเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับซิงค์ครัวรูปตัว L เต็มเลยนะครับเป็นซิงค์ครัวใหญ่มากนะครับผมเนาะก็จะมี ที่วางถังแก๊สนะครับแล้วก็ซิงค์นะครับล้างจานนะครับแล้วก็บานซิงค์นะครับ ผนังกันเปื้อนนะครับขนาดของห้องครัวจะมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3.50 เมตรเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะประตูทางลงหลังบ้านดูตรงนี้นะครับ ห้องครัวมีหน้าต่าง2ด้าน2บานนะครับบานที่1บานที่2ด้านที่1ด้านที่2นะครับทางลงหลังบ้านก็เป็นบันได3ขั้น นะครับผมเนาะอันนี้คือส่วนประกอบของแบบบ้านเพชรเสรีนะครับหน้าบ้านกว้าง7ลึก12.50 เมตรนะครับผมเนาะขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 87.5 ตารางเมตรนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะเปิดโครงหลังคาให้พี่ FC ได้ชมกันเนาะว่า โครงหลังคาของแบบบ้านเพชรเสรีนะครับเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมเปิดปิดลงให้ดูทีละตัวแล้วกันเนาะนะครับผมนะครับใครที่ดูช่องผมอยู่เนาะก็จะรู้ว่าผมนะครับเปิดโครงหลังคาให้ดูด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาให้ PFC นั้นได้ เห็นบ้านที่ชัดเจนแล้วก็การได้ดูกับครอบครัวเราได้เลือกได้ชมได้เห็นทุกมิติ ของแบบบ้านนะครับผมเนาะ อันดับแรกนะครับผมเนาะนี่คือเหล็กอาเซนะครับเหล็กอาเซจะวางอยู่บนแผ่นเพจ แผ่นเพจวางอยู่บนหัวเสา นะครับผมตรงนี้ นะครับอาเซจากนั้นก็มาติดตั้งดั้งติดตั้งดั้งมาอกดั้งนะครับผมพออกดั้งก็จะมาจันทันนะครับพอจันทันเราก็จะไปติดตั้งแปรหลังคานะครับผมจากแปรหลังคาเราก็มาติดตั้งเชิงชายนะครับพอติดตั้งเชิงชายเรามาติดตั้งแผ่นเมทัลชีตไม้ฝาเชอร่า นะครับผมติดตั้งขอบข้าง นะครับผมเนาะอันนี้นะ เนาะนี่คือโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้าน เพชรเสรีนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปผมในทุกๆคลิปนะครับแล้วก็พากันกดไลค์กดแชร์แชร์ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆฝูง นะครับให้เรานั้นได้รับชมแบบบ้านของผมนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมเนาะ สำหรับใครต้องการติดต่อสอบถามก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้นะครับเนาะ กดสแกนด้านล่างนะครับผมเนาะเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ